สำหรับออเดอร์วันนี้นะคะขอบคุณลูกค้านะคะ
ตัวคนเดียวเดินทางเปลี่ยวจากเมืองร้อยเกิ
ที่กลับมาสั่งซ้ำอีกนะคะขอบคุณลูกค้าคนเก่าและคนใหม่นะคะ
พ่อแม่
สั่งอีกทีสี่ก้อนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ก้าวเผชิญเดินดง
สบู่หน้าเงายืนหนึ่งนะคะคนไหนสนใจนะคะ
สอบรักไม่ผ่าน
ทักแชทแอด
ซ้ำฉันติดรอเรื่อยมา
ไอดีมาได้เลยนะคะสอบถามได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ
ได้กอดแล้วเขาก็
ตอนนี้แม่ค้ายังมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ลูกค้าจ๋าสองชิ้นนี้นะคะ
หยดน้ำตาเต็ม
ครีมกันแดดหน้าสามวาวกับสบู่หน้าเงานะคะ
ดวงใจ
แม่ค้าขายเพียงราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ บอกได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเซตนี้มาแรงมากนะคะ คนไหนสนใจนะคะ ทักแชทหาแม่ค้าได้นะคะ ส่วนสบู่หน้าเงานะคะ ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีมากนะคะ คนไหนสนใจนะคะ ทักแชทสอบถามแม่ค้าได้นะคะ แม่ค้าใช้เองใช้ดีแล้วมาบอกต่อนะคะ ติดตามแม่ค้าได้ที่